เริ่มแล้วเจ้าของมักมีสแกนละปูน วันนี้เขาจะมากินซาจีนกันไป
คนเลย
พร้อมพร้อมซาจีนเจ้าบ้านเฮา
เหมาะขนาด
เหมาะขนาดเออเหมาะไงนี่เจ้าเป็นเป็นเป็นจู้ขมกะ
อ่า
เริ่มนะคะทุกคนแล้วตากล้องอย่ามาแปลกหน้านะอืม
เหมาะขนาด
พักครับวุ้นพัก
อืมเหมาะนี่แหละ
ปลาเฮา
ถูกต้อง
อันนี้อะไร
โอมากาเซ็ตโอมากาเซ็ต
<laughs>
มันแบบ
กรุบกรุบกะ
รสชาติแบบ luxury อ่ะเข้าใจเหรอเหมาะล่ำขอสักกำเตอะอืม
นายกมาเร็วๆครับเดี๋ยวกอกเดี๋ยวกอกเดี๋ยวกอก
อืมหอม
อืม
หอมก็ติน
เต้นงามไหมครับ อยู่ห้องแล้วเอง
เหมาะ
ได้ของมาด้วยวันนี้หน่อย
โอ้ไผ่ฮื้อมาเนี่ย <laughs> เอาจีนมาฮื้อว่ะขอบคุณเจ้าไปแล้วเจ้า
นี่ได้ของกลับบ้านด้วย
อืม